พอเมื่อเราใช้ตัวแรกทาเพื่อเปิดรูขุมขนถูกไหมคะ แล้วเราก็ใช้ โคลนเพื่อลอกสิวเซียนออก อาจจะได้มากหรือน้อยก็อยู่ที่สิวเซียนของเรานะคะ แล้วก็แต่ว่าเราทำบ่อยๆได้หน้าผิวหน้าเราจะไม่เสีย มันจะไม่แห้ง ไม่เหมือนแผ่นที่แบบติดอะแบบนั้นก็ควรจะใช้ด้วยนะคะ ควบคู่กันไปสลับกัน วันเว้นวัน 2-3 วันทำทีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ลอกมันออก ใช้แผ่นนะคะ ลอกออกปกติ แต่ว่าแผ่นนั้นเนี่ยเวลาลอกเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็ดึงขนดึงเนื้อเราออกไป แต่ว่าอันเนี้ยมันจะนุ่มนิ่มติดไปกับจมูกเรา ก็จะไม่ดึงเนื้อส่วนอื่นนะคะ ส่วนตัวที่3 หลังจากที่เราลอกเสร็จ เราก็ล้างให้เรียบร้อย เช็ดให้แห้ง แล้วเราก็ทาตัวนี้บำรุง ทาไปเลยไม่ต้องล้างค่ะ ก็ทาบำรุงตรงที่เราลอก ตรงที่เราเปิดรูขุมขน ทาบำรุงปกติ ใต้คาง ตรงช่วงนี้ นะคะ ช่วงวงกลมเนี้ย เราก็ทาบำรุงไปนะคะ ก็ ทาไปแล้วก็ไม่ต้องล้างออก ทาบำรุง เสร็จปุ๊บ เราก็ทาครีม แก้แพ้ ถ้าเป็นริช่า ริช่าก็จะทาครีมของริช่าค่ะ ตัวที่บอกเป็นตัวแก้แพ้ แล้วก็เป็น night cream นะ เดี๋ยวเอาไว้ วันไหนจะมาทา ครีมให้ดูดีกว่าว่า ทาก่อนนอนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาทาก่อนนอนอีกที แต่ตอนเนี้ย ที่จะมาพูดคือจะพูดก่อนอาบน้ำนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ขัดผิวขัดเซลล์ผิวของเราที่เราสกปรกเจอมาทั้งวัน ขัดได้ตั้งแต่คอทั้งตัวเลยนะคะ ทั่วตัวก็ขัด ใช้ไม่ต้องเยอะค่ะ ก็บีบมาเราจะรู้เองปริมาณ ใช้จากแขนไปก่อนไล่แขนคอตัวแล้วก็ลงไปขา เสร็จปุ๊บเราก็อาบน้ำตามปกติ แล้วเราก็ล้างเครื่องสำอางอย่างที่ริช่าบอกนะคะ ว่าล้างให้มันนุ่มนวลกับหน้าเราที่สุด เสร็จปุ๊บล้างเสร็จเราก็มาใช้นี่ อย่างที่บอกตัวที่1 เปิดรูขุมขนทาพอกไว้ประมาณ5นาที ล้างออก ใช้ตัวที่2เป็นโคลน เราก็ทาไว้ตาม รูปเดิมที่เราพอกเปิดรูขุมขนไว้ ตามรอยสิวเซียนนะคะ หรืออาจจะใครไม่ต้องใช้เยอะอย่างนี้ก็ได้แค่แต้มจมูกกับคางตรงนี้พอ นะ เป็นโคลนพอมันแห้ง 5 นาที แห้งแน่ใจว่าแห้งแล้วเราก็สะกิดมันใช้น้ำสะกิดขอบ แล้วก็ลอกออกมา อย่าทำให้น้ำ อย่าใช้น้ำล้างนะคะ เพราะว่ามันแห้งมันเป็นโคลนไงคะ พอมันแห้งเนี่ยเราจะลอกได้ แต่พอมันเปียกโดนน้ำมันก็จะกลายเป็นโคลนเหมือนเดิม เราก็จะลอกมันไม่ได้ ก็จะไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นแค่สะกิดขอบ แล้วเราก็ลอกออกมาแบบแห้งๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดคราบรอยที่มันหลงเหลืออยู่นะคะ ให้เรียบร้อย เราก็ใช้ตัวนี้ตัวที่3 ใช้ทาบำรุง ปิดรูขุมขน จบแค่นี้ 3 ตัว อันนี้คือการชำระ สิ่งสกปรกบนร่างกายและสิ่งสกปรกบนใบหน้า นั่นก็คือขี้ไคลแล้วก็สิวเซียน นี่ค่ะ ก็ริช่าใช้2ตัวนี้ ใช้ มานานแล้วค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน แต่อยากให้มาปรึกษาหรือว่ามาคุยริช่าไม่ได้ทำตัวเป็นกูรู แต่ว่าสามารถแนะนำได้ ให้ทุกคนไปใช้แบบไหนที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็ของริช่ามีแบบไหนที่เหมาะกับคุณอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้มาใช้เหมือนกัน และมีอีกตัวที่แนะนำตัวนี้มาใหม่เป็น Wax Mask สำหรับบำรุงผม เนี่ยริช่าทำสีมาเป็นสีแดง เอาให้ดู เป็นสีแดง ซึ่งเป็นคนที่ทำสีบ่อย แต่ว่าจะเลือกแบบจังหวะในการทำไม่ทำถี่มากเพราะผมจะเสีย แล้วเป็นคนผมเส้นเล็กอะค่ะ ผมก็จะแห้งแล้วก็ไม่มีน้ำหนัก มันก็จะเบาถูกต้องไหม แต่ถ้าใครที่โชคดีเกิดมาผมเส้นใหญ่มีน้ำหนักก็ถือว่าโชคดีก็บำรุงพอประมาณพอ แต่ว่าอันเนี้ยผมแห้งเสียทำสีด้วย เส้นเล็กด้วย ดัดได ม้วนเงี้ยทุกวันเพราะเราต้องทำงานใช่ไหม เราก็ไม่สามารถจะตัดผมสั้นได้ตลอดเวลา ไม่งั้นเราก็ต้องตัดไปเรื่อยๆ เราก็จะไม่มีผมยาว เพราะฉะนั้นถ้าใครผมเสียก็เลี้ยงผมไปก่อน พยายามเล็มแต่อย่าไปสั้นมากนะคะ ก็ปล่อยมันไป แล้วเราก็บำรุงพวกนี้มันก็จะช่วยได้ ผมเราก็จะไม่แห้ง แล้วเวลา ผมเราเสีย แต่เราก็จะดูสุขภาพดี เสียแบบสุขภาพดีนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ ริช่าใช้ตัวนี้เป็นมาสก์ก็จะหมักผมเอาไว้ คือปกติเวลาเราใช้ทรีทเมนต์บำรุงเนี้ยค่ะ เราจะสระผมด้วยแชมพู แล้วก็ใช้ conditioner ถูกไหมคะ แล้วก็ทรีทเมนต์เนี่ยเราจะใช้วันเว้นวันอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ส่วนมากเราจะใช้ conditioner หรือครีมนวด หรือว่าแชมพูอย่างเงี้ย วันเว้นวันทุกครั้งที่สระผม แต่อันเนี้ยริช่า ใช้ แทน conditioner ค่ะ ก็คือหลังสระผมริช่าใช้นี้ทุกครั้ง ก็ประมาณริช่าสระผมวันเว้นวันอาทิตย์หนึ่งก็ 3-4 ครั้ง หรือบางทีก็ทุกวัน ผมมันก็จะ ดีขึ้นนะ ตอนนี้ก็เนี่ยดูแบบมีน้ำหนัก ปกติเวลาจับเงี้ยจะชี้ฟู เวลามัดก็จะชี้ฟู แล้วสังเกตคลิป 2 คลิปที่แล้วนะคะ ปกติริช่าปล่อยผมไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ม้วนอย่างเงี้ย เพราะว่า ผมเราจะฟูแห้งอะ แต่ว่า2คลิปที่แล้วอะ ถ้ากลับย้อนไปดูอันนี้ ริช่าก็ย้อนกลับไปดูแล้ว ก็ผมเราก็ดูแบบ เสียแบบดูเป็นทรงอะ <laughs> ไม่ได้เสียแบบดูแย่เป็นฟูๆ ก็คือเสียแบบยังเป็นทรงอยู่อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็คือยังมีน้ำหนักอยู่ สามารถแบบ จับแล้วไม่ติดอะ แต่คือแห้ง จับไปเนี่ยผมแห้ง แต่คือแห้งบางทีติด โอ้ยติดดึงไม่ได้ อันนี้ก็คือ เนี่ยดึงได้ปกติ นะคะ ก็อาจจะไม่นุ่มสลวยเหมือนคนอื่น แต่ก็เราก็ไม่อายเขาที่ผมเราแห้งชี้ฟู แล้วก็ พันกัน เพราะว่าใช้อันนี้มันใช้มาค่อนข้างดี ใช้มาค่อนข้างนานสักพักแล้วอะค่ะ ก็ดีเหมือนกัน ก็เลยมาแนะนำ อันนี้ก็ไม่ใช่ยี่ห้อของริช่าเอง นะคะ ริช่าไม่ได้ผลิตเอง แต่ว่ามันใช้ดีก็เลยเอามาบอกต่อ เราสามารถใช้ตัวนี้แทน conditioner ได้ ก็คือสระผมแล้วก็ใช้ตัวนี้หมักแค่ เนี่ยค่ะ จากท้ายทอยลงมาถึงปลายผมแล้วก็หมักไปเลย แล้วก็นวดลูบๆๆๆจนมันนิ่ม เพราะเวลาเราสระผมเราใช้แชมพูมันจะแห้งใช่ไหมคะ มันจะติด เราก็ใช้ตัวเนี้ยสางจนกว่ามันจะไม่ติดมือ ผมไม่ติดมือเราก็ล้างออก แล้วเราก็หวีพอ เราเช็ดผมเสร็จให้เราหวีเลยนะคะ เพราะว่าต่อให้เราใช้แชมพูดีแค่ไหนแล้วเราเช็ดผมเราไม่หวีอ่ะ ผมมันก็จะแห้งพันกันทุกคนหรอกค่ะ นอกจากคนที่ผมสวยตรงเท่ากันอ่ะ ถ้าผมสไลด์ผมแฟชั่นอย่างเงี้ยก็จะติดทุกคนหรอกค่ะ ยังไงก็นี่ สนใจยังไงก็มาขอคำแนะนำได้นะคะ Wax Mask นะคะ ก็ทำให้ผมเป็นเงาเหมือนเวลาเราไปเข้าร้านทำผมเราจะบอกว่าเคลือบเงาหน่อย เขาก็จะใช้แว็กเคลือบเงาผมให้เรา ซึ่งตัวนี้เราสามารถเอามาเคลือบเงาเองได้ที่บ้าน แล้วก็ใช้ง่ายมาก ไม่ต้องใช้สารเคมีน้ำยาอะไรต้องมาพอก ให้เลอะเทอะนะคะ ก็อันนี้สามารถใช้ได้ตอนอาบน้ำสระผม ก็เป็น wax mask นะคะ ใช้ง่าย หรือถ้าใครกลัวผมจะแบบมีปัญหาก็ใช้อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ใช้เหมือนทรีทเมนต์นะคะ ก็ใช้แชมพูแล้วก็ conditioner ของคุณไป ก็วันนี้มาแนะนำ3ตัวนะคะ ก่อนจะไปอาบน้ำนอน เดี๋ยวคราวหน้าก็จะมา แนะนำการบำรุง ผิวก่อนนอน เพราะว่าคลิปที่แล้วเราแนะนำบำรุงผิวประทินโฉมแบบง่ายๆ ชิลๆในตอนกลางวันไปแล้ว แนะนำคลิปแต่งหน้าง่ายๆ ในตอนกลางวันไปแล้ว วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ใช้ดูแลตัวเอง ก่อนอาบน้ำและระหว่างอาบน้ำนี่ เห็นไหมทุกคนต้องสวยได้ตลอดเวลานะคะ โดยที่ไม่ยุ่งยากด้วย มันสามารถแฝงไว้ในไลฟ์สไตล์ของทุกคนได้ ชีวิตประจำวันทุกคนต้องกินเดินเที่ยวแต่งหน้าแล้วก็อาบน้ำกันอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ เราก็ผสมความสวยงามของทุกคนเนี่ยเข้าไปได้ทุกช่วงเวลาเลยค่ะ ก็คือผู้หญิงเนี่ยสวยได้ตลอดทั้งวันนะ ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยยุ่งไม่มีเวลาดูตัวเองเป็นไปไม่ได้ ช่วงเวลา 5 นาที 10 นาทีเราก็สวยสดใสผิวใสหน้าสวยสุขภาพดีได้ ก็ฝาก 3 ตัวนี้ไว้นะคะ ยังไงสนใจอยากจะได้รับคำแนะนำคำปรึกษาก็ติดต่อมาที่ริช่าร้านชำหรือว่าเข้าไปหาเบอร์โทรได้ในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็รายการริช่าร้านชำ on TV ด้วยนะคะ ทางช่องดูดี Channel PSI จานดำช่อง 62 นะคะ เลข 62 แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยนอกจากที่มาแนะนำช่วงอาบน้ำช่วงก่อนระหว่างวันตอนกลางวันแล้วเดี๋ยวจะแนะนำบำรุงผิวตอนกลางคืนด้วย พูดวนไปวนมาละ เดี๋ยวริช่าไปดีกว่า ไปอาบน้ำแล้วก็นอนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย